ดูภาพที่สวยงามที่สุด สถานที่ท่องเที่ยว สวย ดูน้ำสุดหูสุดตา ทางโค้ง รถวิ่ง สวยงาม ให้ภาพบรรยายครับ จะซูมให้ดู กังหันลม สวยๆ สวยงามจริงๆ มองเห็นไหมครับ ทะเลสาบเขื่อนลำตะคอง ภูเขาสองลูกขวางกัน สวยงามมาก บรรยากาศว่างมาเที่ยวได้นะครับ สวยจริงๆ วิวทิวทัศน์เป็นล้านวิวเลยครับ สวย ดูเมฆก็สวยงาม ธรรมชาติจริงๆ สวยงามแบบธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมาให้มันสวย สวยไหม ดูเมฆก้อนนี้สิ สวยไหม กำลังสร้างตัว สวยจริงๆ นี่ถ่ายให้มุมฉากสามเหลี่ยม มุมฉากเฉยๆ ครับ ปิดท้ายด้วยวิวนี่สวยๆ รถวิ่งสวย